ว้าวว้าวพร้อมเด็กส่งรถ นี่รถ เอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่ง นะนี่ ไปหนึ่งคันนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ แปลภาษาไทยให้นะครับผม นะครับแปลภาษาไทยให้ทั้งหมดนะครับผม ปรับคอรวงเดินหน้าถอยหลังเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลสองสูบ นะครับสิบเอ็ด สิบแรงม้านะครับผมสิบเอ็ดแรงม้าไม่เกินสิบเอ็ดแรงม้า แอโร่นะครับตัวนี้ เป็นคูโบต้า เอ อาร์ เป็นซีรีส์ที่ ใหม่กว่า เอส อาร์ เจ อยู่หนึ่งซีรีส์นะครับผม นะ ตัวนี้ตู้นวดอะไรเหมือน เอ อาร์ เจ ทุกอย่างนะครับผม เทสนะครับมีเกี่ยวเข้าลมเข้าตั้งได้นะครับมีสองเลเวล สบายๆนะครับผม ตัวนี้สบายๆนะเป็นก้านโยกนะครับดูนะเป็นก้านกันข้าวนะครับเป็นระบบออโต้มือง่ายๆนะครับโยกขึ้น เพิ่มมาสบายๆนะครับอันนี้ เวลาระบบสับฟางสับฟางไปดูระบบสับฟาง สับฟางเป็นระบบข้างหลังตรงนี้นะครับผมอันนี้คือฟางยาวเราโยกคนโยกตัวนี้ปึ๊บนะสับกดลง ยาว speed เร็วนะครับผมไป นะอันนี้ก็ อันนี้จะเป็น ขอนแก่นนะครับผมเป็นอาจารย์จากขอนแก่นนะฮะ อันนี้ฝากไว้สับ ก็ไปสองจังหวัดนะครับผมสามชิ้นเช่นเคยนะครับกับ รถดำนาสองแถวกับคูโบต้า เอ อาร์ นะครับแล้วก็ ตัวคูโบต้า เอส อาร์ เจ สาม นะครับจริงๆคือซีรีส์เครื่องยนต์อะไรเดียวกันหมดแหละครับแต่ต่างกันที่ว่ารุ่นปีผลิตเท่านั้นเองนะครับผมฝากไว้สำหรับกดติดตามมาด้วยนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ด สวัสดีสวีดัตไปแล้วครับผมพบกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอที่หน้างานนะครับผมวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ